ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งคู่ครับในศึกป่าตองไฟท์ไนท์คืนนี้ครับ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างนักชกจากกรุงเทพมหานครครับ ก็คือห่วงโซ่ไทเกอร์มวยไทยครับ นักชกที่บอกว่าต้นต้นปีนั้นดูจะลุ่มๆดอนๆครับ แต่มาช่วงปลายปีนี้แหมสดเหลือเกินครับ ขึ้นมาพบกับนักชกจากประเทศออสเตรเลียครับ ก็คือเล่นดาเนียลโฮสเพื่อว่าเขาภูเก็ตนะครับ เอาละครับ ดูจากรูปร่างเลยบอกว่ามันอาจจะได้คนละอย่างครับ ได้หนากับได้สูงครับ มาทางห่วงโซ่ก่อนครับ มาห่วงโซ่นี่เมื่อก่อนนี่ชื่ออะไรนะ ก่อนจะช่วยเป็นห่วงโซ่
ชื่อยาซีนครับ
ยาซีนครับ แหมเมื่อก่อนยาซีนไทเกอร์มวยไทยครับ ยังไม่รุ่งเท่าไหร่ครับ มาเป็นห่วงโซ่นี่ดูเหมือนว่า โอ้โห รุ่งขึ้นเยอะเลยนะครับ บางทีชื่อก็มีปัญหาครับก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เรานั้นดีขึ้นใช่ไหมครับ
ครับผม
วันนี้คิดว่าการเจอกับคู่ชกที่เป็นนักชกจากออสเตรเลียที่ประเภทเตะขาต่อยหมัดนี่เรากลัวไหม
ปกติครับ
ไม่กลัว
เรื่อยๆครับ
อ่าฮะคิดว่าวันนี้จะมาสู้แบบเต็มที่
เต็มที่ครับ
เพราะว่าการฟิตซ้อมเที่ยวนี้ดีกว่าทุกครั้งไหม
ปกติเลยครับ
คือซ้อมดีปกติหรือซ้อมไม่ดีปกติ
ดีปกติ
ดีปกตินะครับ ตอนนี้เทรนเนอร์นี่เป็นเพชรสายขนหรือเป็นคุณพ่อ
เป็น
เป็นสายฝน
สายฝนครับ
สายฝนนะครับ ที่ว่าดูแลก็ฝึกซ้อมให้เราอยู่นะครับซ้อมที่ค่ายไทเกอร์มวยไทย
ใช่ครับ
โอ้ซ้อมค่ายใหญ่ด้วยนะครับ คิดว่าวันนี้มั่นใจแน่นอนชนะแน่นอนนะครับ
ครับผม
เพราะความใจมาเต็มร้อย
เต็มที่
เอาละครับ ตอนนี้อายุ
24ครับ
24 นะครับ ถือว่าแม่กำลังฉกาจฉกรรจ์ครับ มาทางด้านดาเนียลโอเค You come fight to Patong Boxing Stadium again and welcome to see you tonight.
Thank you. It's great
Because you have too much for the Aussie come to see you.
Yeah.
Because you like a superstar.
Promotion, huh?
Yeah, it come Aussie around the stadium. And you tonight you for the good training for fight with him.
Yeah, I feel really good. Yeah, better than ever.
How long you training for this fight?
About one month.
One month, too much, like too much.
Yeah.
You training like a run and kick, the walk,
Running, clinching, sparring,
everything for make your body hard.
Yeah, exactly. Yeah. Make my body
And you have you see him fight before?
No, I haven't.
Never fight because you fight in Patong Boxing Stadium. It's like a many time.
Oh, okay. No, I'd never seen. Yeah.
And tonight you sure?
Sure, ครับ Tonight, sure. I feel good. I feel
Oh, so good, very, very good body.
No, thank you.
<laughs> And then how old are you now?
You said 25.
25?
Yeah, 25.
24. Only one year different.
Yeah.
No problem.
Yeah, no problem ครับ
Okay, like a young brother.
Yeah. น้องชายครับน้องชาย
Okay. I hope you win tonight.
Okay, thank you.
Because you have a good of punch, good of kick.
Thank you very much.
Okay, yeah.
Appreciate it.
เอาละครับ คู่นี้จะบอกว่าอายุนะครับ 24 กับ 25 น้ำหนักก็ถือว่ามาตามพิกัดทั้งคู่ครับแหมวันนี้ถือว่าสนุกแน่นอนอีกหนึ่งคู่ครับ ระหว่างนักชกจากประเทศออสเตรเลียครับ กับนักชกชาวไทยครับ คืนนี้เสียงออสซี่ออสซี่ออสซี่
Oi, oi, oi.
โอเคครับ